วันนี้มิกนกกับเนยนี่เนยจะมารีวิว สงครามกัน
อ่าเล่นยังไงบ้างเอ่ยอะ
อันนี้อันนี้คือ
สงครามร้านเดี๋ยวก็ร้านก็พัง
อันนี้คือยิงไปแล้วอันนี้คือต้องกลับมาได้แต่ว่าถ้าโยนของไปหรือว่าจะโยนกับไอ้พวกนี้ไปอะเก็บไม่ได้นะเพราะไม่มีเครื่องยิงเก็บแบบนี้ถ้านี้ยิงไปกระสุนก็เก็บมาใส่ใหม่ได้เนยนี่เนยอันนี้กำแพงมิกนกดูใหญ่อะ
จะไปแล้วยังไม่พร้อม
กำแพงเนยนี่เนยอ้าวยังไม่พร้อมนี่ไงยังไม่พร้อมเลยตรงนี้ถ้าเอานี้ออกคือพร้อมแล้ว
อ้าวเริ่มหรือยังครับอ้าวเล่นกันยังไง
ยังไม่พร้อม
อย่าเพิ่ง ยังไม่พร้อมตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลย
อ้าวเริ่มเลย
ยังไม่ขึ้น
อ้าว
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
แล้ว อันนี้อันนี้คือกระสุนตัวโกงอันนี้คือตัวโกงเนี่ยดันลงมาอย่างนี้แล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มเลย
อ้าว อ้าว โอ้โห เอาเยอะตุ้มๆเลย
เนี่ยดันลงมา
เดี๋ยวของคุณไปนั่งอยู่ในร้านไปชิวๆ
นี่นะน้องเนยดูอันนี้มันมีมันมีกลไกหลายอย่างแต่น้องเนย
นั่งมานั่ง
เอาเป็นกลไกยังไงอะ
สังเกตเนี่ย อ่ะอันเนี้ยใส่บล็อกแบบโง่ๆแต่อันนี้มีกลไกอันนี้เอาปืน <coughs> ตรงนี้เป็นแผ่นพลังแล้วก็ตรงนี้
น้องเนยมีปืนใหญ่ที่สุดนะ
อันนี้ปืนปืนนี่ปืนนี้ใหญ่กว่ายิงแรงกว่าด้วย
มัน มันต่ำไง
อ่ะก็บีบปืนนี้มันก็ยิง
เอายิงกับหลังด้วย
ไม่มันยิงไปแล้วมันกระเด็นพ่อ
อ่าน้องเนยอธิบายหน่อยสิครับกองทัพของน้องมีอะไรบ้างคะเออ
สองตัวนี่แหละจบ
มีกำแพงเหรอมีปืนใหญ่
กำแพงประตูอันนี้เป็นร้าน
และไอ้ที่แบนๆอันนี้คืออะไรครับ อันนั้นไว้ตัดกำแพงพี่นพเหรอ
นะ
หมุนตัดกำแพง
ไม่ อันนี้คือโยนโยนไปโดนแล้วก็อันนี้
อืมอ้าวแล้วไปไปยุ่งอะไรกับกองทัพเขาอ่ะ
แต่มันล็อกไม่ได้
<laughs> อ่าน้องเนยอธิบายหน่อยค่ะ
มีเครื่องบินอันนี้ไอติมอันนี้ร้านนี่แหละ
อ๋อ โอ้
เอาเลย
ร้าน
ทำไมอ่ะเครื่องกองทัพมีร้านไอติมด้วยเหรอคะ
ค่ะร้านเอาไว้ขายเวลาเวลากองทัพพี่นกมันหิวนี่แหละมาร้านหนูนี่แหละ
อ๋อเอาไว้ขายกองทัพพี่ผม
รวยดี
นี่รวยดิ อ๋อเอาไว้ขายไอติมให้กองทัพพี่นพเอากองทัพพี่นพซื้อไหม
ค่ะ
ไม่ซื้อ
อ้าว
ถ้าซื้อนี่ฟรีๆเลยนะคะฟรีเลย
เออ
ดูเครื่องบินเครื่องบินยิงอันนี้เครื่อง
ไม่ต้องจ่ายตังค์
ไอ้นี่ก็จะลบอย่างเดียวไอ้นี่ก็จะขายของเอากำไรอย่างเดียวเลย
บินน้องเนยยิง
ไม่ใช่ฟรีเลยค่ะฟรีฟรี
ฟรีเลยเหรอคะ
อ้าวมาเครื่องบินน้องเนยยิงอันนี้
ฟรี ต้องให้ดูก่อนว่าซื้ออะไร
น้องเนยเครื่องบินน้องเนยยิงตัวนี้
สรุปคือน้องเนยจะไม่ลบน้องเนยจะขายไอติมให้พี่นพอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
รับอยู่มีปืนเนี่ยไม่เห็นเหรอ
อ่าอ่าอธิบายให้พ่อฟังหน่อยค่ะ
ปืนตรงนี้มัน
อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะโอ้อันนี้ปืนใหญ่
ปืน
คอร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาทไม่ได้ร้อยยี่สิบมิลลิเมตร
ไม่ใช่รถ
อ่าแล้วมีอะไรอีกมีเครื่องบินรบ
เครื่องบินรบ
อ่าแล้วหน้าต่างอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็ให้ให้พี่นพเข้าตรงนี้แล้วก็ซื้อได้
อ๋อ โอเคอ๋อให้ไว้
อันนี้ที่เข้าของพนักงาน
อ๋อเอาไว้ให้ทหารพี่นพมาซื้อไอติมน้องเนยแล้วค่อยลบกันเหรอ
แต่ ไม่ซื้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเนยจะเดี๋ยวจะแอบแล้วก็
อืมอ๋อไม่ซื้อแอบไปกินเลยอ่าอันนี้ออกแนวขโมยแล้วเนี่ย
แอบ
ไม่ได้
<laughs> นี่ตำรวจมาจะ
ถ้างั้นไม่เปิดร้าน
เออไม่เปิดไม่เปิด
ไม่ ไม่เปิดตัวนี้ไล่อย่างเร็วเลย
อืม ง่าเปิด
เออก็ได้ถล่มร้านเลยดิ
อืมเอาเอาเยอะ มีคือ
มาพี่
เอา
ทูวันตีน
เอาน้องพี่นพอธิบายหน่อยมีอะไรบ้าง
นะครับ อันนี้ยายแมงมุมอันนี้เป็นที่ยิงอย่างเงี้ย
แค่นอนดีกว่า
อืม
มายิงแล้วนะเงยยายแมงมุม โอ้โหไม่ทำอะไรอยู่ยิงอันที่สองโอ้โหมีเงาอันที่สาม ไม่ตาย
พอแล้วยิงอาวุธก็หมดแล้วอ่ะมีอะไรอธิบายหน่อยเลย
เอาพี่เราโจ๊ะโอ้โห
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
อันนี้คือทีเรตันถือดาบ
อืม
ดาบเป็นชาร์จโอ้ยิงดาบเป็นชาร์จไปโอ้โห
ไม่มีอะไรทำลายกำแพงน้องเนยได้เลย
ไม่มีอะไรยิงเครื่องบินไปตูม ยังไม่ได้มันยิงต่อได้นะ
อืม
เฮ้ยอย่าแอบดิอย่าแอบตั้งใหม่สิโอ้โหเราโหเจ๋งอ่ะนี่แน่โอ้โหเอ้ยเอียงละเอียงเลย
เรียบร้อย อืม
เอานั่นนะบินบินบิน
<laughs> ไหนดูดิหน้าเจ้าของกองทัพหน้าตาเป็นไง
อะไร
โอเคนะ
โอ้ยดีแล้วยิงดีกว่าปืน
เฮ้ยขยับไม่ได้ เกาะเกาะ
<laughs> มาท่านผู้ชมงงแล้วเนี่ยสงครามอะไรเนี่ยขายไอติมก่อนไหม ไม่ต้องไปกินไอติมน้องเนยก่อนไหม
อ่ะยิงไม่เข้าเอาสองอันเลย
อะไรอันนี้ยิงน้องอย่างเดียวไม่ให้น้องยิงคืนบ้างเลย
ไงไม่อยากให้ยิง
โอ้ยบ้านพังเร็ว
อ้าวยังไม่ได้ยิงศัตรูเลย <laughs> อ๋อตกลงไม่ใช่ป้อมปืนเหรอลูกเป็นร้านไอติมเหรอร้านโค้กเหรอ
ร้านพัง ร้านพังเอาตอนนี้เลยดีละ
ร้านไม่เกี่ยว
รู้ไหมเดี๋ยวนกจะไปหาตัวแล้วก็ไปไปเอาของต่อ
อันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปขโมยของไงนะ
เก็บไว้ก่อน
บิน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 เก็บของแล้วจ้าแมว
อืม อ้าวบินไปขโมยของซะงั้น <laughs> อ้าวอ้าวไม่เอาไม่เอา
ยิงเลย คนดัง
ตกลงไม่ไม่สู้รบกันบินขโมยของทั้งนั้นเลย
เอาเร็วๆไงแล้วยิงคนคนตายไปหนึ่งคนแล้วเหลือคนหนึ่ง
<laughs> แนว
ไม่
นี่นี่ใครตายเลยเนาะ
เนี่ยเห็นไหมตัวนี้โดนทับตายเนี่ยดูตัวนี้ดิเมา
อื
ไม่
เฮ้ยตัวนี้เมาอ่ะดูดิ
ไม่เมา
ม
เร็ว
อ้าวจะจบหรือยังจบหรือยังเนี่ย
ๆยิงเก้าอี้
ไม่จบ
สงครามเมื่อไหร่จะจบนี่นั่นนั่นไปเรื่อยละ
เอาเก้าอี้ไปไหน
อุตส่าห์ประกอบแทบตาย อ้าวน้องเนย เจ้าเจ้าของเจ้าของกองทัพไม่อยู่จัดการเลยลูกโอ้โหยิงยังไงอะมันไม่ออกอะ
ยิงแล้วนะ
โอ้
ลูก
คนตาย
พี่กอง
<laughs>
เอายิงระเบิด
พี่นกขี้โกงเหรอลูก
พี่โกงอ่ะ
ก็ได้เอายิงธนูไฟไป
อ้าวไปโอเค
มีเชื้อเพลิงด้วยมีเชื้อเพลิงด้วย
สงครามจบหรือยังจะได้แล้วบ๊ายบายท่านผู้ชม
ยังไม่จบ
ไม่ไม่จบอ่าสู้ต่อไป
นี้มัน ไม่เลยแล้วตัว
เอาเอา
เอาเละ
ดูดิดวงเลยตายกันหมดแล้วเนี่ย
เละ เกินกาด
น้องเนยตายแล้ว ดูดิพี่นกแข็งเก่งกว่าน้องเนย
เรียบร้อยยังน้องเนยเรียบร้อยยัง
น้องเนยถ้าน้องเนยโดนปืนนี้เนี่ยจะตายอ่ะเฮ้ยนี่ไม่ได้ใช้ตัวสุดท้ายจริงตึ๊ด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 น้องเนยยิงใส่ตัวกุ้งกุ้งตายแล้ว
อืม โอ้นี่
อย่าเลยแล้วไง
ไม่มีบังคับก็ได้ นี่ไง
อ้าวจบแล้วอ่ะสำหรับวันนี้
อ้าวเลโก้น้องเนยเละแต่พี่นพดันดังตุบตุบ
เอ้ยเนยอ้าวยังไม่ตายเลยเห็นไหม
เอาเอา เอาวันนี้โอเคยัง
โอ้ ยเนย
วันนี้โอเคยัง
อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้
เลโก้น้องเนยเละแต่พี่นพโดนตุบตุบ
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่าน้องเนย
เละ
น้องเนย
ไป
น้องเนย bye bye เลยเหรอคะ
มาใหม่
น้องเนยบอกอย่างเดียวว่าเละ
อืมโอเค
เละเลย
bye bye
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
bye bye
บ๊ายบาย